หลับตาวบาวพอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายๆผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆส,สบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของ,ของเรานะ่ะ ในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะให้เนึกถึงระเดผุหลงปู่ผู้คนพอ้วิชาธรรมกายอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ถ้าครายใจยังไม่ละเอียดก็นึกว่ามีท่านอยู่อรัตนายท่านอยู่ก็กลางกลายของเราแม้จะนึกให้เห็นไม่ชัดก็ตามก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะให้นึกอย่างเบาๆส,สบาย พระท่านอยู่ในกลางกายของเราหรือเราอยู่ในกลางกายของท่านให้ได้อย่างเบาๆสบายๆจนกระทั่งถูกส่วนก็จะเห็นท่านในกลางกายของเรานะจ๊ะ พราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นเน้อถึงท่านให้ต่อเนื่องกงันไปอย่าให้เผลอทีเดียวนะจ๊ะนึกถึงว่าท่านเป็นบุคคลพิเศษบุคคลผู้เลิศที่หาใครมาเสมอเหมือนในยุคนี้เนี่ยได้ยาก โดยนึกถึงทบทวนประวัติชีวิตของท่านในชาตินี้เนี่ยที่เราเคยศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็พอที่จะเข้าใจท่านได้ใจเราจะได้เกิดความบิติเลื่อมใสในข้อวัดปฏิบัติและก็มโนปณิธานของท่าน ใจที่เลือกสายนี่แหละจะทำให้หยุดนิ่งแล้วก็เข้าถึงท่านได้เวลาเราอยู่ที่บ้านนะเขาทำอย่างนั้นแต่ว่าถ้าใจเรานิ่งแล้วเราก็ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นให้นิ่งอย่างเดียวอยู่ภายในแต่ถ้าใจยังไม่นิ่งเนี่ยก็ต้องให้ ใจผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านจะทำให้ความฟุ้งของใจเราหายไปจะนึกถึงท่านได้ง,ง่ายตั้งแต่ท่านมีความนึกคิดที่แตกต่างจากคนวัยเดียวกันอายุสิบเก้าก็ คิดจะออกบทเพราะไปพิจารณาเห็นความไม่มีสาระแก่นสารของชีวิตของมัพรพบุรุษที่ผ่านมาที่เคยครอบครองทรัพย์สแสวงหาทรัพย์มาด้วยความยากลำบากครอบครองแล้วก็ชื่นชมทรัพย์ที่ได้มาเพียงช่วงสั้นๆ แล้วก็จากโลกนี้ไปโดยไม่ได้เอาทรัพย์ที่สแสวงหาบาได้นั้นติดตัวไปได้เลย,ยก็ทิ้งเอาไว้จนกระทั่งตกทอดมาถึงท่านแล้วท่านก็คิดต่อไปว่าท่านไม่อยากจะมีชีวิตเช่นเดียวกับอัรพบุรุษที่ผ่านมาอย่างนั้นเพียงแค่นั้น แต่อยากจะมีชีวิตที่ประเสริฐและสูงส่งน,นั้นราะว่าชีวิตที่เกิดมาชาติหนึง่งควรจะทำให้มันเกิดประโยชน์ให้บรรลุวัตถุประสงค์ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วท่านก็พิจารณาเห็นว่าการออกบวชเท่าน,นั้นที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างนี้ได้ืคอคิดถึงพุทธประวัติ เมื่อท่านกระจายเกี่ยวเรื่องชีวิตของบรรพบุรุษแล้วก็มาคิดถึงบุคคลที่ท่านควรจะเดินตามก็ทบทวนพุทธประวัติว่าขนาดเป็นถึงองค์ราชทายญาติของกรงกบ,บิลพัฒน์ต้องพร้อมสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างทีง่ยมฤทจพึงปรารถนานะ แตเก็เห็นทุกโทษปายของกรามสุขนั้นด้วยอย่างสละทิ้งสิ่งเหล่านั้นโดยไม่อะไรอาวรแล้วก็แสวงหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าแต่การออกบทแล้วในที่สุดก็บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมมรลุจุดหมายของชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เรียนวิชาชีวิตจนจบหลักสูตรแล้วเรียนจบในชีวิตท่านก็อยากจะเป็นอย่างพระสัมมอสมพุทเจ้าจึ่งได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่าจะออกบวชเมื่ออายุสิบปีนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทบทวนเมื่อใจมันยังมีนิ่งยังฟุ้งอยู่ แล้วก็น,นึกถึงภาพท่านได้ไม่เต็มทีแล้วเมื่อออกบวชแล้วตอนอายุ22ก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณะธรรมตั้งแต่บวชวันหนึ่งลงึ้นอีกวันหนึ่งก็บำเพ็ญสมณะธรรมเรื่อยมาจนตลอดชีวิต11พรรษาผ่านไปในการสแสวงหาห้นทางการทัสุูธรรม ของพระสมมติเจา้าจากครูบาอาจารย์ต่างๆแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ทำให้มั่นใจในการปฏิบัติธรรมในสุดกลางภรษาที่สิบสองก็แสวแหงหาวทางในตัวเองในเราก็นึกถึงเรื่องราวท่านมาตามลำดับกระทั่งสละชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่สละได้ยากโดยยังไม่รู้วิธีทางที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ของมนโนปดิกานที่ตั้งใจแต่ก็ยังตัดเส้นใจสละชีวิตทำความเพียรที่โบสถ์ัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบ,บุรีดังที่เราได้ทราบประวัติอย่างนั้นน่ยเนีเราก็ทบทวนเลยมา แล้วในที่สุดเมื่อท่านปล่อยวางทุกสิ่งชีวิตอวัยวะทรัพย์คนสัตว์สิ่งของแล้วใจก็หยุดนิ่งถูกส่วนในสุกก็ได้บรรลุธรรมกายเป็นวิญญาณในการทัศรุธ,ธรรมของพระสมมติเจา้าเพราะสิ่งที่ทำบรธธรลุพิจตรงกับคำสอนที่มีอยู่ในประไัยวินก ที่ท่านศึกษาจนเชี่ยวชาญแล้วรัวกมาพบคำตอบด้วยการปฏิบัติและประสบการณ์ภายในเมื่อบรรลุแล้วท่านกลับไปในห้งแหนทรับที่ท่านได้บรรลุคืออริยทรัพเพในในห,ห้งแหนวิชาแถมยังตรวจตาดูว่าจะมีใครบรรลุทาตามนั้นได้บ้าง ในภาษาเดียวกันนั่นพอภาษาก็ไปตามที่ได้เห็นและก็เป็นอย่างที่เห็นอย่างนั้นแหละที่วัดบางปลาและชีวิตกันก็ดำเนินกันเรื่อยๆมาทั้งศึกษาฝึกฝนแล้วก็สั่งสอนผู้อื่นไปด้วยเป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้งครู ให้แสงสว่างไปด้วยกระทั่งมาเป็นจาว,วาดรัดปากนะ้ำประสิเจริญแล้วก็คน้นคว้าในการหยุดนิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายในในที่สุดก็รู้เรื่องราวเกี่ยวข้องกับพยายามมามาเป็นต้นเหตุแห่งเหตุการณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น ทั้งตัวเองและผู้อื่นทั้งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วก็คนพบว่ามีวิธีทางเดียวเท่านั้นที่จะปลดปล่อยตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความเบนจเลยก็คือต้องปราบมารต้องไปถึงตัวจริงนั่นแหละถึงต้นเหตุนั้นที่เป็นผู้ต้นคิด ในการประกอบเหตุต่างๆและก็มีผลบังเกิดขึ้นมาสู่ภพภูมิที่หยาบทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกอื่นทั้งหมดและในสุดก็ได้ศึกษาเรียนรู้คนว่าสู่ลบๆบมือกับยยามมานจนตลอดชีวิตของนั่น ทั้งโซ่กับประมาณซึงเป็นงานหลักเ,เรางมาก็คือเทศนาสั่งสอนให้คนบรรลุธรรมตามถัดลงมาอีกก็ช่วยทุกอนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายจนหมดอายุไขแจ้าเรานึกถึงเรื่องราวั่นไปอย่างนี้ กรทั่งความรู้นั้นตกทอดมาถึงพวกเราซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเราก็ได้อาศัยความรู้ของท่านทำตามท่านความสุขความสงบความบริสุทธิ์ความสมบังในชีวิตก็ค่อยๆทยอยเกิดขึ้นทำให้เข้าใจเรื่องบุญบาป กฎแห่งการกระทําการสร้างบารมีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับท่านซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ม,มีเฉพาะทาธรรมิเีตานั้นจึงจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ เพพาหมายสุดท้ายนีย่ก็จะมีเฉพาะการที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้จนกระทั่งถึงจุดที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดนี้คือพระคุณของพระเดชคุณหลวงปู่ผู้คนพอวิยาธรรมกายซึ่งเราก็จะต้องตอบแทนพระคุณท่านหรือประกาศกิตติคุณท่าน นอกเนือจากธรรมปฏิบัติหรือการชักชวนแนะนำให้คนปฏิบัติธรรมรวมทั้งทำความดีถ้านึกได้อย่างนี้เราก็จะปลื้มปิติใจว่าเรามีส่วนในความสำคัญในการประกาศคุณของท่านเทิดพระคุณท่านประชัยปิติมีสุขการระล,ะล,ะล,ะละึกดึกถึงภาพท่านในกลางกายก็ง่ายและการระลึก นึกถึงภาพท่านอยู่กลางกายเราวนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะจะนำให้ใจของเราไปหยุดนิ่งในตำแหน่งที่ถูกต้องที่พมมระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอราหารันตุโพองค์พระเดชคุลงปู่ท่านหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เมื่อเราไปหยุดถ้าจุดเทียวกันกับที่ท่านหยุดและผู้รู้ทั้งหลายท่านหยุดมันถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถือเป็นความสำเร็จในชีวิตอันสูงส่งยิ่งกว่าการที่เราได้รับลาภยศสรเสริญอ่นเต่างๆเหล่านั้นมากมายนักทีเดียวเมื่อเราไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับท่านเราก็จะรู้จักท่านเพิ่มขึ้นจะทราบซึ้งถึงพระคุณท่านมากเข้าเมื่อเข้าใจท่านเพิ่มขึ้นจากการหยุดนิ่ง แล้ว,ว้าะจายคำหยุดเราเป็นตัวสำเร็จซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับคำสอนสมสมติเจ้าว,ว่าใจเเป็นธาตุสำเร็จทุกอย่างสำเร็จด้วยใจมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่อย่างนี้เป็นต้นแต่ใจก็ไม่มีใครมาอธิบายฟังว่ามีลักษณะอย่างไรและอยู่ตรงไหนจึงจะสำเร็จก็จะมีพระเด็บคุณหลวงปู่เนี่ยอธิบาย ป,จปัจจัยประกอบไปได้วยความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่างรวมหยุดเป็นจุดที่เรียกว่าใจจะมีลักษณะเป็นดวงเราต้องอยู่ในตำแหน่งความสำเร็จคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตาแหน่งเดียวที่จะทำให้เกิดความสำเร็จและใจจะสำเร็จได้ก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้อย่างนี้แล้วจก็จะไปเชื่อมโยงกันได้ ความเข้าใจในความสอนของพระสมสมบุจาและระเดตรคุณหลวงปู่มันก็จะขยายเพิ่มขึ้นอีกตรงนี้มันจะสร้างฉันทะความรักความสมัครใจที่เราจะปฏิบัติธรรมที่จะฝึกหยุดฝึกนิ่งให้เข้าไปสู่ภายในเพิ่มขึ้นด้วยตวงเราเอง เราจะเอาชน,นะความรู้สึกว่าต้องฝืนต้องพยายามทำสมาธินำใจกลับมาหยุดนิ่งเราได้ข้ามภูเขาแห่งอุปรสรรคเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยเมื่อฉันท่าเกิดขึ้นวิริยะมังยาตามมาเพราะเราสมัครใจมันจะมาเพราะใจรักนะ่ยจะทำความเพียรตลอดทั้งนั่งนอนยืนเดิน จะมีจิตตะใจจะจดจอ่อที่กลางกายในทุกๆกิจวัตรกิจกรรมตั้งแต่อาบน้ำล้างหนะ้าแปรงฟันทำมาหากินทำมาค้าขายเรียนหนังสือหนังหากระลังเข้าออนอนก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้พอจิตตะเกิดขึ้นความเอาใจใส่ที่ปรารถนาจะให้ได้ บรรลุวัตถุประสงค์ประสบความสำเร็จในการนำใจกลับไปหยุดนิ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรามีอัธยาศัยเป็นคนช่างสังเกตเพื่อที่จะจับจุดให้ได้เราควรจะวางใจอย่างไรเนะี่ยจึงจะพอเหมาะพอดีสำหรับตัวเราเราจะรู้วิธีวางใจว่าต้อง นึกอย่างนี้คิดอย่างนี้แตะใจเบาๆอย่างนี้จะตั้งขยับเนื้อขยับตัวของเราอย่างนี้แล้วมันยังจะถูกส่วนการวางใจเป็นเนี่ยจะทำให้เห็นภาพภายในถ้ารวางใจเป็นประวัติเราประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงส่งทีเดียว เพราะเมื่อระวางใจเป็นแล้วเนี่ยเราอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์ขโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามเราจะอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมนั้นสิ่งแวดล้อมนั้นไม่มีอิทธิพลทำให้ใ,หใจเราวันไหว้งันแงนแกล้งเพราะเรารู้วิ ที่วางใจด้วยตัวของเราเองตรงนี้เลยจะจะทำให้เราประสบความสำเร็จคือใจหยุดนิ่งได้หยุดจึงเป็นตัวสำเร็จแลัจะเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆความทราบเส้เงในไปเด็กหลวงปู่ก็มากขึ้นมากขึ้นจนถึงระดับว่าการนำเอาทองเนี่ยมาหล่อหลวงปู่นั่นก็เป็นเรื่อง เล็กน้อยแต่เรามีโคตพเพศรที่ใหญ่ๆเนี่ยความรู้สึกเรายิ่งใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเราก็อยากจะนำมาแกะอยากจะนำสิ่งที่มีมูลค่าและคุณค่าสูงๆมาบรรจงแกะสลักบ,บุคคลที่มีคุณค่าสูงส่งที่มีมีประมาณอย่างนี้แหละเราจะเข้าใจคำนี้มากขึ้น ด้วยตัวของเราเองเพราะนั้นการจับจุดได้หรือรู้วิธีวางใจของเราเองเหมือนเป็นอาวุธคู่กายเราเรารู้อเราจำนานรู้วิธีการของเราเนี่ยมันจะแตกต่างคนอื่นของเราจะต้องคิดอย่างนี้นึกอย่างนี้วางใจอย่างนี้ จึงจะพอดีแล้วกายก็ขยายใจก็ขยายเข้าถึงความสุขได้อยู่ได้ทุกคนทุกแห่งตั้งแต่ท้องทะเลถึงยอดเขาถึงแนวอาวกาศในโลกนี้และโลกอื่นเมื่อเรารู้จักวิธีวางใจเป็นด้วยตัวงเราเอง จะเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันมาตามลำดับอย่างเนี้ยดังนั้นท่านจึงเป็นบุคคลอันประเสริฐสงส่ง,สง,สงมากการยกย่องสรรนเสริญท่านนั่นะมันไม่ได้เกินความเป็นจริงเลยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไปไม่ถึงความเป็นจริงของท่านในซ้ำไป แค่มาถึงคำแค่ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จซึ่งเป็นจุดเบื้องต้นของการเข้าไปสู่ความเป็นจริงของท่านซึ่งอยู่ลึกๆมากเพราะนั้นปากประตูที่จะไปนำไปสู่ถึงท่านได้คือหยุดเป็นตัวสำาเร็จถ้าเราจับจุดได้รู้วิธีการที่จะวางใจได้นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาฝึกฝนอบรมตัวงเราเอง ทุกวันทุกคืนทุกเวลาเลยเนียอย่างสม่ำเสมอการระลึกถึงภาพท่านไม่บ่อยจะนำไปถึงจุดตรงนี้เองเพราะว่ามีหลายท่านกับัาเลห้ฟังว่าในเทศกาลนี้เนี่ยก่อนช่วงจะหล่อรูปเหมือนของท่านหลวงพ่อก็ได้นำให้ตรึกระลึกถึง,ถงไม่เดียคุณหลวงปู่ ทุกวันทั้งวันแล้วก็นำไปสู่จุดเล็กใสๆที่ครอบคลุมความรู้ต่างๆเหล่านั้นไว้ได้กันเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็มีความสุขมากแม้ว่ายังไปไม่ไกลกว่านั้นแต่ก็มีความพึ่พออใจมีความรู้สึกว่า เรื่องการเสียเวลาเนี่ยไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมากบางคนเป็นสิบปีสิบกว่าปีเนี่ยก็จะมาถึงจุดนี้แล้วก็ไปคิดว่าไอ้จุดเล็กใสๆเนี่ยจใจความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนอีกทั้งมันอยู่ในตัวของเราเองอยู่ในกลางกายของเราเอง มันใสมันสว่างนั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุขอยู่ภายในกระทั่งเห็นดวงใสเห็นดวงในดวงใสใสเห็นกายในกายใสใสเห็นองคพระใสใสเห็นองค์พระในองค์พระใสใสก็ ค่อยๆเดินทางก็ไปสู่ภายในเข้าไปเรื่อยๆความรู้สึกซาบซึ่งในประเด็คุณหลวงปู่ก็เพิ่มขึ้นเป็นทับทวีคูณก็ไปเรื่อยๆคือมีความรู้สึกพราโอ้เราจะยกย่องเทอดูัวรือประกาศเกติคุณของผู้ที่บอกถายคำประเสริฐว่าในตัวมีพระธรรมกายซึ่งเป็นการตัดสรุบธรรมของเราเอง เป็นที่พึ่งดีและลึกที่แท้จริงเราสามารถกระทึงได้โดยวิธีการหยุดกันนิ่งใน,นจารมีก็ามรู้สึกเตืดพละกุลท่านและวลูกก่อนนึกหยุดนิ่งอย่างนี้นะจ๊ะใจจะได้ใสใสนิ่งๆนมนมเบาเบาสบายสบายต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ